หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยบางเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา 40 สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิด ชีวิตเรามีเรื่องราวที่จะมาแบ่งปันกันค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่องประกันสังคมมาตรา 40 หลายๆคนยังมีข้อสงสัยไม่เข้าใจอยู่นิดหน่อย วันนี้เรามาคุยกันค่ะ อันแรกนะคะ มีคนถามว่าถ้าเป็นนักศึกษา หรือว่าเป็นข้าราชการบำนาญ หรือเป็นบุคคลล้มละลาย จะสมัครมาตรา 40 ได้ไหม ได้ค่ะ ประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ย คนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปี ถึง 65 ปีเนี่ยนะคะ มีอาชีพอิสระ ทำอาชีพทั่วไปนี่แหละ สามารถสมัครเป็นผู้ประกันสังคมมาตรา 40 ได้ค่ะ แล้วถ้าคนที่ไม่ได้มีสัญชาติไทย เช่น ชาวเขาชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศไทยสมัครได้ไหม สมัครได้เหมือนกันค่ะ แต่ต้องไปสมัครที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียว สมัครออนไลน์ไม่ได้ค่ะ แล้วข้อคำถามข้อต่อไปก็คือต้องการจะเปลี่ยนทางเลือกเนี่ยนะคะ ประกันสังคมมาตรา 40 น่ะมี 3 ทางเลือกใช่ไหม ทางเลือกที่ 1 70 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 2 จ่าย 100 บาทต่อเดือน ทางเลือกที่ 3 จ่าย 300 บาทต่อเดือนเนี่ย ถ้าต้องการจะเปลี่ยนได้ปีละครั้งนะคะ ไปเปลี่ยนที่สำนักงานประกันสังคม หรือโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ไป 1506 ที่ติดยากๆนี่แหละ โทรไปนะคะ ตอนไหนก็ได้เขาเปิด 24 ชั่วโมง โทรไปแล้วแจ้งว่าต้องการจะเปลี่ยนทางเลือกประกันสังคมมาตรา 40 เขาก็จะถามเลขที่บัตรประชาชนค่ะ เราก็ตอบเขาไป ก็เป็นอันว่าเปลี่ยนได้นะคะ ทางโทรศัพท์ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ ข้อข้องใจข้อต่อไปคือ กรณีที่จ่ายเงินสมทบมาตรา 40 ทาง Shopee Pay ทาง Shopee Pay เงินจะเข้าระบบประกันสังคมภายในกี่วัน ภายใน 2 วันค่ะ สมมุติว่าถ้าเราจ่ายวันจันทร์ เงินก็จะเข้าไปในระบบประกันสังคม วันพุธค่ะ แต่ถ้าเราจ่ายวันศุกร์ทาง Shopee Pay นะคะ เงินก็จะเข้าระบบประกันสังคม วันอังคารในอาทิตย์ต่อไป คือใช้เวลา 2 วันทำการไม่นับวันหยุดราชการค่ะ คำถามที่ยังสงสัยอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าประกันสังคมมาตรา 40 เจ็บป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาล ใครจ่ายเงิน ก็เรามีสิทธิ์ รักษาพยาบาลของอะไรล่ะคะ บัตรทองก็ให้บัตรทองอ่ะจ่ายค่ะ แล้วก็หรือบางคนมีสิทธิ์รักษาพยาบาลแบบเบิกตรง ก็เบิกตรงไปที่หน่วยงานนั้นเลยค่ะ ส่วนมาตรา 40 เนี่ยเขาจ่ายเป็นค่าชดเชย กรณีที่เราเจ็บป่วยค่ะ อย่าลืม ขอใบรับรองแพทย์จากคุณหมอมา เพื่อจะได้ใช้เบิกประกันสังคมมาตรา 40 ค่ะ ถามคาใจข้อต่อไป ถ้าส่งประกันสังคมมาแล้วมาตรา 40 นี่แหละ ส่งมาช่วงนึง อาจจะส่งมาสัก 5 ปี อย่างน้องที่ทำงานกับพี่เนี่ยนะ ทำงานในที่สวนเนี่ยนะคะ เขาส่งมาแล้วล่ะ ช่วง 2-3 ปี เราก็เลิกส่งไปเลย เขาจะได้เงินชราภาพคืนไหม เขาส่งทางเลือกที่ 3 นะคะ เงินชราภาพเนี่ยจะมีเฉพาะทางเลือกที่ 2 และ 3 เท่านั้น คำตอบคือได้คืนค่ะ แต่ได้คืนตอนอายุ 60 แล้ว 60 แล้ว และไม่ได้เป็นผู้ประกันตนก็จะได้เงินชราภาพคืนค่ะ คำถามอีกข้อหนึ่งค่ะ ประกันสังคมมาตรา 40 เนี่ยมีเงินสงเคราะห์บุตรด้วยเหรอ มีค่ะ มี แต่มีเฉพาะประกันสังคมมาตรา 40 ทางเลือกที่ 3 เท่านั้น ทางเลือกที่ 3 เท่านั้น ที่จ่ายเดือนละ 300 บาท เขามีเงินสงเคราะห์บุตรให้เดือนละ 200 บาทค่ะ แต่จะต้องส่งประกันสังคมมาแล้ว 24 เดือนจาก 36 เดือนค่ะ จ่ายให้เด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะ และก็เบิกได้คราวละ 2 คนค่ะ ถามสุดท้ายค่ะ มาผู้ประกันตนมาตรา 40 ถ้าเสียชีวิตเนี่ย จะได้ทายาทจะได้อะไรบ้าง ก็ได้ 1 นะคะ ค่าทำศพทางเลือกที่ 1 ที่ 2 ได้ 25,000 บาทค่ะ ทางเลือกที่ 3 ได้ 50,000 บาทค่ะ และได้เงินสงเคราะห์การเสียชีวิตสำหรับทางเลือกที่ 1 และ 2 นะคะ ก็จะได้แค่ 2 ทางเลือกนะคะ และสุดท้ายค่ะ เงินชราภาพของทางเลือกที่ 2 และ 3 ค่ะ ซึ่งสำหรับว่าประกันสังคมมาตรา 40 กรณีเสียชีวิตทายาทได้อะไรเนี่ย ต้องเอาไว้คุยกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าคลิปที่ทำวันนี้นะคะ ทำเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กันบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ